เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย STALLION CENTAUR หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี สองพันสิบหก นะครับผม คันนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะ สวยๆ เท่ๆ เลยนะครับผม อ่าสีเป็นสีดำด้านนะฮะ สวยๆ เลย มีกระจกติดปลายแฮนด์แต่งมาให้ด้วยนะครับ เครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะ เดิมๆจากโรงงานนะครับ มีสตาร์ทเท้ามาให้ด้วยนะ คันนี้ได้เป็นท่อเดิมนะครับผม รถสวยๆ อย่าให้พลาดเลยนะฮะ เท่ๆ เลย อ่าใครสายคลาสสิกนี่อย่าให้พลาดเลยนะครับ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานครับผมใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะฮะ เครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบเลยนะ รถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลย โซ่สเตอร์สะอาดกริบเลยนะครับ ร้านเราตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยดีกว่านะครับ คันนี้นะฮะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน โลนะครับผม มาฟังเสียงท่อกันเลย ประมาณนี้เลยนะฮะ ท่อนุ่มๆเพราะๆเลยนะ เจ้าคันนี้นะครับผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะฮะ ขายอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผม คันนี้นะครับมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะ ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย